Good morning song.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูไม้นะคะ ในวิชา Cooking ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะเด็กๆ เราไปอ่าน conversation ไปพร้อมๆกันก่อนเลยค่ะ ไปค่ะ
Conversation.
Week five and six. Goodbye.
Goodbye, teacher.
Goodbye.
Goodbye, teacher.
เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะเด็กๆ ครูไม้อยากจะทบทวนสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะว่าครูไม้สอนเมนูอะไรเด็กๆไป ไหนเด็กๆบอกให้ครูไม้ฟังหน่อยค่ะอ่าเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ตอบถูกด้วย ในสัปดาห์ที่แล้วครูไม้สอนเมนูขนมปังไข่ดาวไป เด็กๆหลายคนน่ารักมากเลยนะคะ มีถ่ายรูปมาให้ครูไม้ดูด้วย Very good เลยค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะครูไม้จะมาพาเด็กๆทำเมนู ไข่ตุ๋นกุ้งสดกันนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะมาลงมือทำ เราไปดูวัตถุดิบในวันนี้ของเรากันก่อนเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆมาอ่านคำศัพท์ไปพร้อมกับครูไม้ด้วยนะคะ วัตถุดิบเมนูไข่ตุ๋นกุ้งสด E G G
Egg.
ไข่ S H R I M P
Shrimp.
กุ้ง S P R I N G O N I O N
Spring onion.
ต้นหอม C A R R O T
Carrot.
แครอท เรารู้จักวัตถุดิบวันนี้ของเราแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะเด็กๆ นำไข่ไก่นะคะ หนึ่งฟองใส่ถ้วยลงไปค่ะ แล้วตีผสมให้ไข่แดงกับไข่ขาวผสมกันค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อไข่แดงกับไข่ขาวผสมกันด้วยดีแล้วนะคะเด็กๆครูไม้จะใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนชา ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะเด็กๆ เมื่อคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเด็กๆ ครูไม้ก็จะนำน้ำนะคะ หนึ่งส่วนต่อไข่หนึ่งส่วนนะคะ ปริมาณน้ำกับไข่จะเท่ากันนะคะ มาผสมกันแล้วตีคนให้เข้ากันค่ะ เมื่อตีไข่กับส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเด็กๆ ครูไม้มีถ้วยที่ใส่แครอทต้มแล้วนะคะ ครูไม้ก็จะกรองเอาไข่นะคะ เพื่อให้เนื้อผิวสัมผัสของมันเรียบเนียนค่ะ เราจะนำไปนึ่งนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องตั้งน้ำให้เดือดทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วนำไข่ที่เราเตรียมไว้แล้วลงไปนึ่ง สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อไข่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ นำไข่นึ่งออกจากเตา เด็กๆระวังร้อนด้วยนะคะ การแต่งหน้าไข่ตุ๋นนะคะ กุ้งเราจะต้องลวกให้สุกก่อนนะคะ แครอทเราก็ลวกสุกแล้วนะคะ แต่ต้นหอมไม่จำเป็นต้องลวกให้สุกนะคะ เราก็มาตกแต่งไข่ตุ๋นของเราให้สวยงามแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ อ่า ไข่ตุ๋นของครูไม้น่ารับประทานไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะ ครูไม้อยากรู้ว่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้ครูไม้สอนเมนูอะไรเด็กๆไปคะ ไหนเด็กๆบอกให้ครูไม้ฟังหน่อยค่ะ อ่า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้เราทำเมนูไข่ตุ๋นกุ้งสดใช่ไหมคะ เรามาอ่านคำศัพท์วัตถุดิบไปพร้อมๆกันนะคะ
Egg.
ไข่
Shrimp.
กุ้ง
Spring onion.
ต้นหอม
Carrot.
แครอท เด็กๆคะ ขั้นตอนการทำไข่ตุ๋นกุ้งสดของครูไม้ก็ทำไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เมนูไข่ตุ๋นของเด็กๆ เด็กๆสามารถดัดแปลงเมนูของเด็กๆได้เลยนะคะ เป็นแบบที่เด็กๆชอบรับประทานได้เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆทำแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาให้ครูไม้ดูด้วยนะคะ ครูไม้รอดูอยู่นะคะเด็กๆ ก่อนจากกันวันนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะเด็กๆ See you again ค่ะ บ๊ายบาย
Goodbye Song.
See you again. Goodbye. See you again. Goodbye. See you again. See you another day. Goodbye. See you again. Goodbye. See you again. Goodbye. See you again. See you another day. Bye.